พบกับ แม่ค้าอินดี้เวอร์ชันร่างจริงนะจ๊ะ นี่ก็เพิ่งตื่นสดๆ ยังไม่ได้แปรงฟันเลย จะให้ดูคิ้ว คิ้วสวยไหม สักมากึ่งถาวร มีคนถามมาเยอะมากเลยว่า สักที่ไหนเท่าไหร่ อะไรอย่างเงี้ยตามคือตอนนี้ตามก็จะมาบอกเลยว่า ดูคลิปนี้นะ แล้วก็จะได้รู้ว่าเท่าไหร่อะไรยังไง คิ้วนี่ทำที่ Erabelle ที่เซ็นทรัลพระราม 9อยู่ประมาณ10,000 กว่าบาท เขาเรียกว่า ไป search ดูในเน็ตก็ได้คำว่าสักคิ้วกึ่งถาวร มันก็จะมาเป็นแบบมันก็จะขึ้นมาเป็นร้านนี้ คือ มันดีอย่างหนึ่งคือว่าเวลาสักเนี่ย สีมันจะไม่เพี้ยน แต่มันข้อเสียของมันก็คือว่ามันจะอยู่ได้แป๊บเดียว มันจะอยู่ได้ประมาณ 7-8 เดือน แต่ถ้าสมมุติเป็น ถาวรเลยเนี่ย มันจะอยู่ได้ 3-4 ปีอะไรอย่างเงี้ย แต่สีมันจะเพี้ยน ตามก็เลือกแบบเอาแพงหน่อย ให้ดูธรรมชาติแล้วก็สีไม่เพี้ยนดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเวลาตื่นนอนอย่างเงี้ย นี่ก็คือเป็นคิ้วที่ ไม่ได้ปัดไม่ได้อะไรเลย มันก็จะเป็นทรง มันก็จะเป็นทรงของมันเลยเห็นไหม เนี่ยอย่างเงี้ย อย่างบางคนเห็นตอนแต่งหน้า มันจะเห็นตามตอนแต่งหน้าก็จะแบบว่า คิดว่าแต่แบบว่า เขียนคิ้วแบบ ปัดคิ้วแล้วแบบมันเลยเป็นทรงอะไรเงี้ย แต่คือนี่ก็คือตอนตื่นแบบสภาพแบบสดๆเลย แล้วก็ ไม่ได้ปัดไม่ได้อะไรเลย คิ้วมันก็ทรงสวยดีมันทำให้แบบ หน้าแม่ชีแม่ชีอย่างเราแบบ ดูคิ้วแบบดูเป็น หน้าคมมากขึ้น ถ้าใครสนใจก็ลองไป ทำที่นี่ดูนะ แต่มันราคาแพงหน่อย ก็จะถามว่า คุ้มไหมก็โอเคอะค่ะ ไปแล้วนะ เดี๋ยวไปหากาแฟกินก่อน ทำงานต่อ บ๊ายบาย